ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาขายของที่เหลือใช้กันนะคะ ขยะที่เราเก็บสะสมมาไว้นะคะ ค่ะ ตู้กับข้าวเก่าๆเราก็ขายได้นะคะ ไม่ได้ใช้แล้วเราก็ขายไปเลย นี่ค่ะ คนมารับซื้อเขาก็จะคัดแยกขยะนะคะ สังกะสีเก่าเขาก็รับซื้อนะคะ นี่ค่ะ วิธีชำแหละตู้กับข้าวเก่า เขาจะเอาแต่อลูมิเนียมไปนะคะ แล้วก็ชั่ง แต่ชั่งเขาก็หลายกิโลนะคะเนี่ย
6 กิโล
แล้วเขาก็จะยกขึ้นรถไปนะคะ สังกะสีขวดน้ำ รับซื้อทุกอย่างนะคะ นี่ค่ะ เงินที่ได้มานะคะ ก็ 339 บาท ขายตั้งเยอะได้ 339 แต่ก็ยังดีนะคะ ที่เก็บไว้นะคะ นี่เขาก็ยกขึ้นรถนะคะ วิธีการเก็บ รายได้เสริมจากการเอาของเก่ามาขาย ขอบคุณที่รับชมนะคะ จากช่องน้ำขวัญนะคะ